คนค่ะ จากหางเครื่องเพชรพิณทองสู่ขอจิตวิญญาณเลยนะลูกนะ
คนค่ะ จากหางเครื่องเพชรพิณทองสู่
ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นค่ะพี่น้อง 50 ปีหมอลำเสียงอีสาน 68 ขวบของยายนกน้อยอุไรพรค่ะเบิงแย่งลูกๆหลานๆอีพ่ออีแม่ จูงซอยกันเด้อแม่เด้อหักแข้งจูงเอากันค่ะบ่ว่าสิเป็นแฟนละครตอนนี้ก็ฝากซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ซีรีส์วายเขมจิราต้องรอดค่ะแต่ขายซีรีส์น้ำมูเพิ่นค่ะแล้วก็หนังค่ายอ้อค่ายอ้ออันนี้หนังฟอร์มใหญ่ของบอสโจของเฮาเนาะค่ะให้เบิงให้ติดตามให้กำลังใจกันเป็นพลังค่ะพี่น้องกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญแต่กำลังทรัพย์นั่นก็สำคัญมากๆเลยท่านผู้ชมค่ะและพลังสามัคคีส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นอันนี้สำคัญแห้งค่ะยาวี
แม่นแล้วค่ะผู้เก่าไปผู้ใหม่มาเปลี่ยนหน้ากันค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้ขออนุญาตแนะนำตัวกันก่อนกันแล้วกันเนาะเพราะว่ามื้อนี้พิเศษแน่จังหน่อยเพราะว่าหมอลำเมืองศรีสะเกษ
เอามือนี้พิเศษบ่
พิเศษแน่เพราะว่าเครื่องวงนี่กับศรีสะเกษเบิดเอาโลด
ศรีสะเกษศรีสะเกษ
ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อพี่น้องเด้อเริ่มต้นจากฟังทั้งคุณมาก่อนกันแล้วกันค่ะน้องไหมพรมอุดมพรค่ะ
ค่ะไหมพรมอุดมพรลูกหลานชาวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ค่ะน้องน้ำตาลวราพรค่ะลูกหลานชาวบ้านหนองคกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
บอกอะไรกี่หมด
ฮะ เพราะว่าพี่น้องเพื่อจะคุณนาคุณตาอยู่ค่ะเพราะว่ามาลำสังฆทานสุปีนะคะจำได้บ่เนาะ มาลำสุปีค่ะ
น้องไผ่เสียงอีสานสวัสดีค่ะ ขอจีเสียงอีสานสวัสดีค่ะ
ผู้ต่อมาค่ะพี่น้องคะอันนี้กับศรีสะเกษเช่นเดียวกันนะคะ น้องพิซซ่าท่ายาดพอลุงแพ้วไรพรค่ะ
น้องพิซซ่าอุไรพรพ่อเป็นคนย่างซุ่มหน่อยแม่เป็นคนขอนแก่นลูกออกมาเป็นคนงามค่ะ
เออเพิ่นได้หลายกว่าหมู่นี่ล่ะ
โอ้ยตั้งแต่น้อยๆเนี่ยเอาเขียนจะหน้าตีปากเด้
เออ
มึงเบาเก่งไปยัง
พี่น้องจำได้บ่ค่ะ น้องพิซซ่านะคะเพิ่นเล่นเป็นล่ำเลืองต่อก่อนตู้ตาตอมแต้มน้ำกันค่ะพี่น้องใส่กับผู้ออกมาล่ำน้ำมูตอนนี้ไงเป็นสาวแล้วค่ะนะคะ
ผู้หิวใส่คู่ถังออกมานั่นบ่
แม่นผู้นี้ล่ะ ผู้ต่อไปค่ะ น้องไดมอนด์ฤทธิไกรท่ายาดพไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะ
ไดมอนด์ฤทธิไกรลูกเขยให้พี่น้องจังหวัดศรีสะเกษครับ
ได้อยู่หล่ะได้อยู่
ได้ปะ
ได้ อ่ะผู้ต่อไปค่ะ น้องจอเล็กเสียงอีสานค่ะ
สวัสดีเสียงอีสานสวัสดีครับ
ผู้ต่อไปค่ะ น้องแพรวาเสียงอีสานค่ะ
หลาแพรว่าลูกไผ่ไทยสีเกียรติ3-4เฮือนค่ะ
เอาหลายเนี่ย
เอาไว้ถ้ากินข้าวเศร้าคาบหนึ่งเที่ยงคาบหนึ่งแรกคาบหนึ่งจะบ่เปลี่ยนเขาแม่ยาเที่ยง
ว่าเอาลายบ่ได้ดิบ่เคียงเยียวฝืนดิ
อาผู้ต่อไปค่ะนางเอกของเรานะคะ น้องเอมิรันตีค่ะ
เอมิลันตีสวัสดีค่ะ
หอดแล้วบอกหอดแล้วหอดแล้วเออ
เอาหมดแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแป้งเสียงอีสานชาวอำเภอยางซุ้มหน่อยค่ะ
น้องนกน้อยเสียงอีสานค่ะ
ได้หลายก็มูต้องได้หลายเด้เพิ่นโสดเด้ช่วงนี้
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เพิ่นเป็นเจ้าที่เนาะนะคะอ่ะหลายผู้หลายคนเสียออกมารายงานตัวกับพี่กับน้องเนาะฝากเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขออนุญาตแนะนำเขาช่วงนะคะ
จ้ะ
ร้องเพลงการกุศลผ้าพี่น้องเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับโดยซีมี่แดนเซอร์รูปหล่อนะครับลงไปหาพี่หาน้องเด้อนะครับขออนุญาตบัตรข้ามมาเดียวของแข้งของขาพี่น้องเชิญชวนพี่น้องเฮ็ดบุญนะครับแล้วแต่กิจศรัทธานะครับเงินส่วนนี้ซอยเขาทางวัดเนาะอยู่ในเทิงหานกับสีลองเพลงการกุศลให้พี่น้องได้เฮ็ดบุญไปพร้อมแล้วก็ให้พี่น้องได้ม่วนซื่นไปนั่นะครับอ่ะเริ่มต้นด้วย
ค่ะ